มาฝึกอ่านกันค่ะ
ค่ะ และนี่ก็เป็นคลิปสอนเด็กๆฝึกอ่านนะคะ หนังสือเล่มอ่านเก่งพูดดีค่ะ เปิดมาเป็นบทที่สองตรงนี้เลยนะคะอ่าเด็กๆอ่านตามครูอุ้มแล้วก็ใช้นิ้วชี้ตามจุดสีฟ้าครูอุ้มด้วยนะคะ บทที่สองสระอา กา อ่านว่า กอ อากา ต่อไปเราจะมาอ่านข้างล่างกันนะคะ กอ อากา งอ อา งา ตอ อา ตา เปิดหน้าต่อไปค่ะ นอ อา นา ยอ อา ยา พอ อา พา ทอ อา ทา มอ อา มา อ อา อา ขอ อา ขา ผอ อา ผา ฝอ อา ฝา คำสุดท้ายค่ะ หอ อา หา เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านนะคะ แล้วก็อัดวิดีโอส่งมาให้ครูอุ้มและเพื่อนๆดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย